บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 27 เดือนพฤษภาคมในหัวข้อเรื่อง เมื่อถึงเวลา และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 6 ถึงข้อ 11 นะครับ พระธรรม 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 6 ถึงข้อ 11 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่า พระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงสงบใจ จงระวังระวัยให้ดี โดยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อสู้กับศัตรูด้วยใจมั่นคงในความเชื่อเพราะว่า พวกพี่น้องทั้งหลายของท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน และเมื่อท่านทั้งหลายได้ทนทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้วพระเจ้า ผู้ทรงพระคุณล้ำเลิศ ผู้ได้ทรงเรียกให้ท่านทั้งหลายเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ในพระคริสต์ พระองค์เอง ก็จะทรงโปรดปรับปรุงท่านให้มั่นคงและมีกำลังขึ้น ขอไอสวรรยานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจอาเมน คุณผู้ฟังครับ ในพันธสัญญาใหม่บอกอะไรกับเราบ้าง เกี่ยวกับศัตรูที่เป็นมารร้ายของเรา นะครับประการแรกก็คือ ชื่อของมันมีหลายชื่อ ซึ่งก็ได้แก่ซาตานหมายถึงผู้กล่าวโทษหรือศัตรู เบเอลเซบูล ผู้เป็นนายผี พระของยุคนี้ เจ้าแห่งย่านอากาศ ซึ่งชั่วร้าย พญานาคใหญ่ และ งูดึกดำบรรพ์ คุณผู้ฟังครับในส่วนประการที่2ภารกิจของซาตานนั่นก็คือกัดกิน มันเป็นปรปักษ์กับพระเจ้าและก็พยายามที่จะสร้างความแตกแยกระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ดังนั้นมันจึงเป็นศัตรูที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับมันหวังที่จะทำลายความมั่นใจและความไว้วางใจที่เรามีในพระเจ้า และก็คอยขัดขวางเราไม่ให้ทำพันธกิจในการเผยแพร่พระกิตติคุณ และนอกจากนั้นมันยังควบคุมผู้ที่เป็นปรปักษ์กับพระเจ้าซึ่งต่อต้านพระกิตติคุณด้วย เมื่อเพื่อนของฉันที่ชื่ออันและแคที่ชิฟเฟอร์ ได้ขับเครื่องบินซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองไปยังงานแสดงทางอากาศ ปฏิกิริยาของบรรดาทหารผ่านศึกอาวุโส มีความหมายมากที่สุดสำหรับพวกเขา คนเหล่านั้นจะมาที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการร่วมในสงคราม และก็เครื่องบินที่พวกเขาเคยบิน เรื่องราวการต่อสู้ของพวกเขาส่วนใหญ่ถูกเล่าด้วยน้ำตาคลอเบ้า หลายคนเล่าว่าข่าวที่ดีที่สุดที่พวกเขาได้รับขณะรับใช้ชาติคือคำว่า สงครามสิ้นสุดแล้วหนุ่มๆได้เวลากลับบ้าน คำพูดเหล่านี้จากคนรุ่นก่อนได้เชื่อมโยงกับสงครามที่ผู้เชื่อในพระเยซูมีส่วนร่วม คือการต่อสู้กับมารซึ่งเป็นศัตรูฝ่ายวิญญาณของเราด้วยความเชื่ออย่างเต็มกำลัง อัครทูตเปโตรได้เตือนเราว่าศัตรูของท่านคือมาร วนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปสอหาคนที่มันจะกัดกินได้ มันล่อลวงเราด้วยวิธีต่างๆแล้วก็ใช้ความท้อแท้จากความยากลำบากและการข่มเหงเพื่อพยายามที่จะดึงเราออกจากความเชื่อในพระเยซู เปโตรเรียกร้องให้ผู้อ่านในยุคแรกและพวกเราในปัจจุบัน ซึ่งท่านได้บอกว่า จงสงบใจ จงระวังระไวให้ดี นั่นก็เพื่อเราจะได้พึ่งพาองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเราจะไม่ยอมให้ศัตรูทำให้เรายอมจำนนในการต่อสู้แล้วก็ทำให้เราพ่ายแพ้ เรารู้ว่าวันหนึ่งพระเยซูจะเสด็จกลับมา เมื่อพระองค์เสด็จมา พระดำรัสของพระองค์จะมีผลคล้ายกับความรู้สึกของเหล่าทหารในช่วงสงคราม ที่ทำให้เราน้ำตาไหล และเปี่ยมด้วยความสุขใจ สงครามสิ้นสุดลงแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย ได้เวลากลับบ้าน และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลานั่งคิดและใคร่ครวญเพิ่มเติมดูว่า คุณต้องการความช่วยเหลือใดจากพระเจ้าเพื่อต่อสู้แผนการของมารซาตาน และ เพื่อนร่วมความเชื่อ จะมีส่วนช่วยคุณได้อย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดพระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าผู้ใดหรือสิ่งใดที่ต่อต้านข้าพระองค์ ดังนั้นขอพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้พึ่งพากำลังและฤทธิอำนาจของพระองค์ อธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ หมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จงเข้มแข็งในองค์พระเจ้า และอานุภาพของพระองค์ จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์ เพื่อต่อสู้กับมาร จงยืนหยัด เอาความจริง คาดเอวไว้ทุกวัน เอาความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกัน ป้องกันที่อก ความพรั่งพร้อมในการประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข นำมาสู่ เป็นรองเท้า ออกไปบอกข่าวดี เอาความเชื่อ มาเป็นโล่ เพื่อดับลูกศรเพลิง เอาความรักเป็นหมวกเหล็ก เพื่อป้องกันศีรษะ จงถือพระแสงของพระวิญญาณคือพระวจนะ จงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกวันทุกเวลา เพราะเหตุนี้จึงเฝ้าระวัง ด้วยความภาคเพียร อ ธิษฐานและวิงวอนเพื่อทุกๆคน จงเข้มแข็งในองค์พระเจ้า และอานุภาพของพระองค์ จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์ เพื่อต่อสู้กับมาร ลาลาลา ลาลาลา ลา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  จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์เพื่อต่อสู้กับมาร ลาลาลา ลาลาลา ลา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  จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์เพื่อต่อสู้กับมาร จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์เพื่อต่อสู้กับมาร